สามสอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราสองคนนะคะ ฟ้ากับพี่ไก่ก็ได้อยู่ในไร่ถั่ว
ไร่ถั่วของอผู้ใหญ่เปียกนะฮะซึ่งมีภรรยาคือพี่พี่เล็ก
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับเป็นคนดูแลผู้ใหญ่เปียกไม่ค่อยมา
ใช่ค่ะ อืม
แต่ไม่ใช่ยังไงหรอกเพราะว่าผู้ใหญ่แกต้องราชการประชุมลูกบงลูกบ้านก็ปล่อยให้พี่เล็กก็ทำอยู่คนเดียว
มีธุระเยอะ
มีธุระเยอะพี่เล็กก็ตะบายตะบันฉีดไป นะครับ
อืมได้ข่าวมาว่าเขาใช้สมาร์ท
ก็ ใช้ทีสมาร์ทมานานแล้ว ตอนนี้ได้ข่าว
นานแค่ไหน
ก็ประมาณสักสองสามเดือนได้นะครับ
อ๋ออย่างนี้ก็
ก็มีมีจะใช้อยู่กับพวกไอ้พวกดอกไอ้เนี้ยดอกดาวเรือง
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ ถั่วฝักยาว
อืม
นะครับถั่วฝักยาวนี่ก็ได้ข่าวว่าเก็บกันไป
หลายรอบแล้วเหมือนกัน
ได้เงินได้ทองกันไปเยอะแล้วแต่ทำเงียบ
อืม
ทำเงียบอยู่อ่าเพราะว่ากลัวว่าลูกบ้านจะมาขอยืมเงินหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
อืม โอ้ไม่ใช่
เดี๋ยวงี้เดี๋ยวพี่พาไปคุยกับพี่เล็กซึ่งเป็นภรรยาของผู้ใหญ่เปียกเดี๋ยวตามมาเลยตามมาเลย
ได้ค่ะ โอเค ค่ะ
พี่เล็กครับพี่เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่าคือวันนี้ทางบริษัท Smart International Network นะครับ มาเยี่ยมพี่เล็กกับ
จ้า
ผู้ใหญ่เปียกนะเพื่อที่จะมา ติดตามดูว่าหลังจากที่ใช้ไอตัว ที Smart แล้วเนี่ย นะมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับอยากจะช่วยให้พี่เล็กเนี่ยช่วยพูดให้กับผู้ชมทางบ้านเนี่ย ได้ฟังนะครับว่าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย มันได้ผลยังไงลดต้นทุนยังไงแล้วมันเพิ่มผลผลิตยังไงแล้วมันดียังไงเชิญพี่เล็กช่วยเล่าให้ผู้ชมทางบ้านก็ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ตั้งแต่ที่ตอนแรกใช้ปุ๋ยท้องตลาดอยู่ มันก็ มันก็ดีแต่ว่ามันแพงแต่กลับมาใช้ปุ๋ยของสมาร์ทนี่
มันแพง อ่า
มันลดต้นทุนได้เยอะ
ลดต้นทุนได้เยอะนะ
จ้ะแล้วก็ของเราก็ดีขึ้น
ครับดีขึ้นยังไงพี่เล็กดีขึ้นยังไง
ก็ของเราก็ดีขึ้นแบบ
อย่างเช่นถั่วเนี่ยมันดียังไงถั่วมันดีขึ้นยังไงหลังที่ใช้ตัวทีสมาร์ทแล้ว
ถั่วมันก็เริ่มดกดีไหม
ดกดีนะ
จ้ะดอกก็เยอะ
แล้ว ดอกเยอะฝักเป็นยังไง
แล้วก็สวย
ฝักสวย
จ้ะ
ฝักไม่มีคอดนะ
จ้ะไม่มีคอดแล้วก็มีน้ำหนัก
นะ มีน้ำหนัก
จ้ะ
เวลาเก็บผลผลิตเนี่ยมากกว่าปกติไหมที่ใช้เคมีอยู่
ใช้เคมีนะมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่แล้ว
อ๋อแต่พอใช้ตัวนี้แล้วมันมีน้ำหนักเยอะ
จ้ะมีน้ำหนัก
ขายได้ผลผลิตมากเพราะว่าขายมันเป็นกิโลกรัมเนาะ
จ้ะ จ้ะเก็บได้น้อยแต่ว่าได้ได้กระตังเยอะ
อ่าอ่านี่คือหัวใจเก็บได้น้อยได้กระตังเยอะนะครับ
จ้ะ
ซึ่งเกษตรกรเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับผู้ชมเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเขาต้องการที่จะเก็บ
จ้ะ
ได้เยอะ ได้กระตัง เยอะ
จ้ะ
ลงทุนตีดเดียว
ลงทุนน้อย
นี่คือหัวใจของเกษตรกรนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคือส่วนมากเนี่ยลงทุนเยอะ เก็บได้น้อยได้เงินตีดเดียวอย่างนี้
ดอกตอนนี้ก็เริ่มออกเยอะแล้วนะ
อยู่ไม่ได้ อ่าเห็นไหมอันนี้คือสังเกตดูว่าสมบูรณ์นะเขียวดีนี่เพิ่งเก็บไปใช่ไหมครับเพิ่งเก็บไปวันนี้ก็เลยจะเหลือแต่ฝักอยู่
เล็ก จ้ะจ้ะ จ้ะ เพิ่งเก็บไปวันนี้ อยู่ฝักเล็ก
ฝักฝักน้องๆฝักเล็กๆอยู่ฝักใหญ่ก็เพิ่งเก็บไปเมื่อเช้านะครับ
จ้ะ เก็บไปเมื่อเช้านี้
นะครับ แล้วทีนี้ พี่เล็กทราบใช่ไหมครับว่าของตัวทีสมาร์ทเนี่ยมันไม่ได้เป็นเคมี
จ้ะรู้ว่าไม่ได้เป็นเคมี
อ่า ใช่ทุกตัวเลยไม่ได้เป็นเคมีเพราะนั้นผู้บริโภคผักของพี่เล็กเนี่ยก็ปลอดภัย
จ้ะ ก็ไม่ไม่อันตรายจ้ะ
ปลอดภัย
ก็เอาไปขายท้องตลาดบอกว่าปลอดปลอดสารพิษเนี่ย
อ่าใช่ มันอาจจะทำให้คนที่เขา อ่ากิน พืชผักของเราเนี่ยเขาเขาไม่ต้องรับอันตรายนะพี่เล็กเองก็สบายใจ
จ้ะ จ้ะแม่ค้า แม่ค้าก็ชอบด้วยแม่ค้าบอกว่าปลอดสารพิษ
อ่า ครับผม นอกจาก ฉีดถั่วฝักยาวแล้วเนี่ย
ฉีดดาวเรือง
อ่าพี่เล็กฉีดดาวเรือง
จ้ะดาวเรืองก็ดอกใหญ่
ดาวเรืองก็ดอกใหญ่จากเมื่อก่อนไม่ได้ใช้ตัวนี้ดอกเป็นไง
ก็ ใช้ปุ๋ยมาก็ดอกมันก็ธรรมดานั่นแหละเพราะเพราะฉีดไอ้นี่ต้นแข็งแรงดอกใหญ่
ดอกเล็ก อืม อ่าครับผมมะละกอผมเห็นมะละกอตรงนั้นได้เริ่มใช้มั้งยัง
อ๋อใช้ฉีดอยู่จ้ะ
ใช้ เป็นไงบ้างมะละกออ้าวเดินไปที่มะละกอนิดนึงแนะนำว่าตอนนี้หนึ่งกับสองโอเคแล้ว
ที่แรกมันเป็น จ้ะ
แต่เอาสามไปช่วยปรับสภาพคือถ้าเป็นหลักการของเสริมสวยเขาเรียกสปาเขาเรียกสปาพืชสปาดินให้มันเกิดสมดุลมันจะได้เจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าเอ่อที่เนี้ยรู้สึกว่าน้ำจะไม่ค่อยดีนะฮะต้องใช้ตัวนี้ช่วย
จ้ะ จ้ะไม่มีไม่ไม่มีน้ำพอ
นะครับพริกนี่ฉีดด้วยไหม
พริกทีแรกก็ไม่ได้ฉีด
อ๋อ
ไม่ได้ฉีดหรอก
แต่มะละกอนี่ฉีดอยู่นะ
จ้ะฉีดมะละกออย่างเดียวพริกไม่ได้ฉีด
โอเค ยางฉีดด้วยไหม
ยางก็ที่ทำอยู่ก็ฉีดให้เขาอยู่
อ๋อมันก็แตกใบดีเนาะ
จ้ะ
แตกใบอ่อนทั้งนั้นเลย
แต่ตรงนี้จะแตกใบสวย
นะครับ
จ้ะ
ก็ ตอนนี้ก็คือพี่เล็กก็มั่นใจแล้วนะว่าตัวนี้คือแน่นอนละ
จ้ะ จ้ะ
ไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นตัวที่พึ่งหลักของพี่เล็กได้
จ้ะจ้ะ
นะในเรื่องเกี่ยวกับผลผลิตในเรื่องเกี่ยวกับการลดต้นทุน
จ้ะ จ้ะ
นะครับก็ ใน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 คราวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสลงมาอีกเนี่ยก็จะมาเยี่ยมพี่เล็กกับผู้ใหญ่เปียกอีก
จ้ะจ้ะจ้ะ
นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณพี่เล็กมากเลยนะครับที่พา
จ้ะ
เยี่ยมชมพืชผัก ดอกไม้นะครับ
ดอกไม้ถั่ว
รวมทั้งถั่วฝักยาวมะละกอนะฮะ
ต้อง ต้องมีแฟงฟักทองอีก
อ๋อแฟงฟักทองอีกก็ได้ผล
จ้ะ
ได้ผลได้ผลหมดเลยนะครับก็ทางผมก็ดีใจนะผมในส่วนของที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่เกษตรกรใช้แล้วเนี่ยมันได้ผลนะครับแล้วถ้าเกิดพี่เล็กมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการปลูกพืชผักมันเป็นยังไงโรคอย่างนั้นอย่างนี้อยากจะปรึกษา
จ้ะ จ้ะ
ก็สามารถติดต่อกับทางบริษัทได้เรามีผู้เชี่ยวชาญ
จ้ะจ้ะ
นะที่จะให้คำปรึกษานะครับวันนี้คงจะรบกวนเวลาพี่เล็กเท่านี้นะครับต้องขอบกราบขอบพระคุณพี่เล็กกับผู้ใหญ่เปียกมากเลย
จ้ะ จ้ะ
นะที่ให้เกียรติทางบริษัทเข้ามาถ่ายทำในในสวนในไร่ตรงนี้นะครับ
จ้ะจ้ะ
ก็ขอบพระคุณพี่เล็กมากครับ
จ้ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับพี่เล็กไปเก็บถั่วฝักยาวมากินนะ
หนูว่าไม่แอบมั้งคะแกเห็นแล้วอะ
ถั่วฝักยาวที่นี่นะจะบอกให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเลยว่า
เก็บไปกินไงบ้าง
ค่ะ
กรอบหวาน
นะ
นะแล้วก็ไร้สารพิษผมกินโดยไม่ต้องล้างเพราะผมมั่นใจอยู่แล้วเพราะว่า
ให้ยายพ่อยาย
ตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นเคมีของเราเป็นอ่าเป็นอินทรีย์นะฮะแล้วก็เป็น
อืม ค่ะ
ใช่
ระดับโมเลกุลนะซึ่งสกัดออกมาจากแป้งและโปรตีน
ค่ะ
เพราะนั้นมันเหมาะมากกับการที่จะฉีดพวกพืชผักพืชผักผลไม้ไม้ดอกนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งวันนี้เองเนี่ยพี่เล็กก็ได้พาเยี่ยมชม โดยการสนับสนุนกับผู้ใหญ่เปียกนะฮะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่เปียกคุณพี่ผู้ใหญ่เปียก นะครับวันนี้ก็ทีมงานก็
เหน็ดเหนื่อยพอสม
มันมันก็ไม่เหน็ดเหนื่อยนะ
ถามว่าไม่เหน็ดเหนื่อยใช่เพราะว่า
ไม่เหน็ดเหนื่อยหรอกเพราะว่ามันภูมิใจที่ได้มาเห็นเออมันได้มาเห็นเกษตร่กรแบบโอ้บางคนบอก
มันมีรอยยิ้มอ่ะ ใช ค่ะ
เฮ้ยเคยเก็บได้สามพันใช้ทีสมาร์ทเก็บได้สองสามหมื่นผมบอกงั้นผมขอร้อยละสิบ
ใช่ เพราะว่า
เพราะว่าผมเป็นคนมามาช่วยเก็บค่าจ้างนะครับ
มาช่วยเก็บ อืมค่ะ
ก็เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะพาไปเยี่ยมชม
อืม
เกี่ยวกับพวกดอกไม้ นะ
อ๋อแหวกแนวไปเลย
อ่าแหวกแนวละไปดอกไม้ไปพวกมะลิไปพวกอะไรดอกไม้แล้วก็ไปพวก
อืม มันใช้ได้เหรอะคะ
ใช้ได้ครับเพราะว่าตัวทีสมาร์ทเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิดในโลกใบนี้
ค่ะ อ๋อคือซื้อแค่ทีเดียวคุ้มเลย
ถูกต้องแต่ถ้าเกิดจะไปฉีดกันที่ดาวอังคารพระจันทร์เนี่ยเดี๋ยวว่ากันใน
อืม
step ต่อไปแต่ตอนนี้เอาเอาเอาในโลกใบนี้ก่อนปลูกได้ทุกชนิดนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็คงจะ ลาท่านผู้ชมเท่านี้
ค่ะ
แล้วในโอกาสต่อไปเดี๋ยวพาไปดูพวกพืชผักผลไม้นะครับพืชผักผลไม้แล้วก็พวกดอกไม้
ค่ะ แล้วก็ความสิ่งสวยงามบ้าง
อ่าไปดูสิ่งสวยงามครับในโอกาสต่อไปวันนี้ก็คงจะลาผู้ชมถึงเท่านี้
ค่ะ ต้องลาไปก่อนค่ะสวัส
ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ